สวัสดีครับวันนี้ผมก็จะมาอ่านมังงะเรื่องจิตวิญญาณการต่อสู้ไร้ผู้ต้านของฉินหนานในตอนที่ หกร้อยห้าสิบเอ็ด นะครับ เพื่อไม่เป็นการเสียเวลาถ้าพร้อมแล้วไปชมกันเลย กระบี่ทลายสวรรค์ ฉินหนาน สีสันแห่งท้องฟ้าลำแสงสาสถานนับหมื่นจัง
สีสันแห่งท้องฟ้าลำแสงสาสถานนับหมื่นจั้ง
ข้าไม่ได้ต่อสู้โดยลำพังสักน้อย รูปแบบค่ายกลทั้งห้านี้จะเป็นประโยชน์อย่างมาก ลองดูถ้าหากพวกเจ้าสามารถทำความเข้าใจพวกมันได้จะเป็นประโยชน์มากในยามนี้ ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก
ขอบคุณท่านเจ้าสำนัก
เฮ้อบุรุษผู้นี้เพียงแค่พิชิตสื่อเหลินเซียนได้เท่านั้น เขาคิดจริงแล้วว่าจะไม่มีใครสามารถหยุดเขาได้ จึงพยายามที่จะกวดเอามรดกสืบทอดล้ำค่าทุกสิ่งทุกอย่างไปนะ นี่มันเกิดอะไรขึ้นกันแน่ หรือนั่นจะเป็นกระถางส้มสวรรค์อย่างนั้นเหรอ นั่นมันกระถางส้มสวรรค์ไม่ผิดแน่ ทำไมถึงได้ปรากฏล่วงหน้าเช่นนี้กันล่ะ กระถางส้มสวรรค์ปรากฏออกมาล่วงหน้าอย่างนั้นเหรอ หรือว่านี่อาจจะเป็นปฏิกิริยาจากดอกไม้สีฟ้าขาวของข้าอย่างนั้นเหรอ ให้ตายเถอะ ทำไมถึงได้มีช่องว่างมิติปรากฏตัวออกมามากมายเช่นนี้ หรืออาจจะเป็นเพราะว่ากระถางส้มสวรรค์อย่างนั้นเหรอ พวกนี้ช่างเป็นมรดกสืบทอดและสมบัติล้ำค่าจำนวนมหาศาลยิ่งนัก จะหลังรออันใดอยู่อีกล่ะ รีบไปคว้ามันมากันเถอะ ในเมื่อตอนนี้กระถางส้มสวรรค์ได้ปรากฏออกมาแล้ว และการต่อสู้หลังจากนี้จะเป็นการต่อสู้อย่างดุเดือด เพราะเหล่าอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบจะพุ่งเป้าความสนใจไปยังเจ้าสำนักแต่ละขั้วอำนาจเพราะตราบใดที่สามารถครอบครองยันเจ้าสำนักหนึ่งร้อยแผ่นได้ถึงหนึ่งชั่วโมง คนผู้นั้นก็จะได้รับการยอมรับจากกระถางส้มสวรรค์ว่านเสียวและพวกเจ้าที่เหลือเวลาไม่คอยท่าจงจำเอาไว้อย่าพยายามต่อสู้กับอัจฉริยะใดผู้ใดเปรียบ หลบเลี่ยงทุกอันตราย อย่าใช้ชีวิตตัวเองเป็นเดิมพัน เพราะชีวิตพวกเจ้านั้นสำคัญที่สุด ขอรับท่านเจ้าสำนัก ตอนนี้ข้าได้รับยันเจ้าสำนักมาแล้วทั้งหมดสิบห้าแผ่น แต่แค่นี้มันยังไม่พอหรอก หมัดเทพเจ้าทำลายล้าง นี่เขามาตั้งแต่เมื่อไหร่กัน แค่นี้ก็ได้มาเป็นสิบเจ็ดชิ้นแล้ว ชิ้นนั้น ตอนนั้นพวกเราไม่สามารถต่อสู้กันได้ในเขตแดนสวรรค์หมื่นจัง เช่นนั้นเรามาป่ามือกันวันนี้แทนก็แล้วกัน ติงเทียนฉีผู้นี้บ้าคลั่งในการต่อสู้เสียจริง ชิ้นนั้นข้าลัวเหยียนเคยบอกเจ้าไปแล้ว ไม่ว่าเจ้าจะเข้มแข็งสักเพียงใด เจ้าก็คงจะแพ้ในวันนี้อยู่ดี มดปวกเยี่ยงเจ้านะ ควรจะถูกกำจัดไปได้นานแล้ว พวกเจ้าคิดจะใช้โอกาสนี้ปิดล้อมข้าไว้อย่างนั้นเหรอ ถ้าอยากจะต่อสู้นัก ทำไมต้องพูดให้มันมากความด้วยล่ะ เข้ามา เราจะปล่อยให้เจ้านกตัวนั้นและศิษย์ของฉินหนานมาขัดขวางการต่อสู้นี้ไม่ได้ พวกเรามาร่วมมือกันจัดการนกตัวนั้นและศิษย์ของเขากันเถอะ เจ้าฉินหนานนี่มันเก่งเกินหน้าเกินตาและกวดเอาสมบัติไปเป็นจำนวนมาก มันทำให้ทุกคนโกรธเคืองและร่วมมือกันจัดการเขาแล้ว ฉินหนาน ว่านเซียวโอกาสได้มาถึงแล้วนำมรดกสืบทอดเหล่านี้ไป แล้วรีบขัดเกลาพวกมันในขณะที่เจ้าต่อสู้กับอัจฉริยะไร้ผู้ใดเปรียบทั้งสี่มันจะส่งเสริมให้เจ้าบรรลุขอบเขตอมตะได้ ชินหนานนี่เจ้า ไม่ไม่ไม่เจ้าชินหนานผู้นี้กำลังแสร้งทำดีกับข้า ไม่ข้าจะต้องไม่ให้ตัวข้าหลงกลเช่นนี้ เขาต้องการใกล้ชิดสนิทกับข้าเพียงเพื่อที่จะให้ข้าเต็มใจเป็นสัตว์พาหนะของเขาเท่านั้น ไม่นะข้าจะต้องไม่คิดว่าเขาเป็นคนใจดี หาเจ้านกตัวนี้เสียสติไปแล้วอย่างนั้นเหรอ หรือว่ามันกำลังกลัวพวกเราเหรอ ถ้าอย่างนั้นเราต้องรีบฆ่าเขาซะ เพื่อไม่ให้มันเป็นการทรมานเขาเปล่าๆ ในเมื่อพวกเจ้าต้องการคิดที่จะสังหารข้า งั้นมาเป็นบันไดก้าวแรกสู่การเป็นอมตะของข้าซะเถอะ